สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคน เพิ่งเข้ามาบ้านจ้ะ ไปในเมืองไปเที่ยว และก็ไปช้อปปิ้งด้วยค่ะ โอเคให้เด็กๆเนาะจ้ะเด็กหน่อย กินกลางทางมาแล้ว กินอยู่ในเมืองอะพี่น้อง ซื้อมาให้เด็กหน่อยเนาะ แล้วก็ซื้อผัก อันนี้เป็นผักคะน้า ผักคะน้าเนาะจ้ะ ซื้อผักคะน้า อันนี้32โครนค่ะ32โครน แล้วก็ ผักแกม ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรพี่น้อง อันนี้นะ ไว้แต่กิน ของแซ่บๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ เอากระเป๋าอันนะเก็บความเย็นไปน้ำจากพี่น้องเพราะแม่ไตเอาน้ำไปให้ลูกน้ำแล้วก็เส้น อุด้งจ้ะ เส้นอุด้ง4แพ็ค นี่ค่ะ ได้ผักมาแล้ว ได้ผัก2 ป๊อกกี้ด้วย ผักคะน้านี่32โครนค่ะ ผักคะน้า32โครน ผักนี้29โครนค่ะ แล้วก็เส้นอุด้งเนาะจ้ะ โอเคค่ะ ร้อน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 มากร้อนมาก แล้วก็ ไปซื้อ เสื้อผ้าให้ลูก อันนี้ของแมนวิน นี่ค่ะ ซื้อให้แมนวินสองชุดสองเสื้อป่ะจ้ะพี่น้อง <coughs> นี่ เป็นผ้าบุมมุลจ้ะผ้าคัตตันแล้วผ้าบุมมุล นี่ บักลาไปเลือกเองพร้อมเด้นี่ แล้วก็ของลีน่าด้วย ลีน่าก็เช่นกันค่ะ สองชุดเดรสเป็นผ้าบุมมุลเหมือนกัน แล้วก็มีรูปหัวใจด้วยนี่ลีน่าก็เลือกเอง ใส่สบายสบาย ผ้าบุมมุลจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ส่วนแม่ได้ผักก็ดีใจแล้วแล้วก็พาลูกไปเที่ยวในเมืองเนาะจ้ะ คนเยอะมาก Det var mycket folk i stan, eller hur?
Mm.
ลีน่านั่งวาดรูปอยู่ นี่แหละจ้ะ
En Dr. D som bankar här.
Är det Dr. Dill?
Och då blir kaninen rädd.
อืม <coughs> นี่ค่ะเสื้อผ้าให้ลูกแล้วก็มี อาหารด้วยแล้วก็ ไปอีเกียด้วยค่ะ นี่ ผ้าห่ม ปอกผ้าห่มแล้วจะมีปอกผ้าห่มแล้วก็จะมีปอกหมอนด้วยค่ะปอกผ้าห่มแล้วก็ปอกหมอนเนาะค่ะ ให้พี่กับน้องสองคน แล้วก็ ผ้าเช็ดมือด้วย นี่ค่ะ
Med
แล้วก็หลอดไฟ ซื้อหลอดไฟมาไว้เนาะจ้ะ
Lampa.
ลามพูด2 แพ็ค
Jag vill titta som i här.
อ๋อ ตุ๊กตาไว้พกผ้าจ้า ซื้อใหม่ค่ะ
Teddy bear.
แล้วก็นาฬิกา เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวจัดแยกเนาะจ้ะ
Mamma, jag ska visa dig.
อืม
Här är bron. Och här är vatten.
อื
Och här månen.
ม
Och här trädet.
อืม แล้วก็พา ลูกกิน กับข้าวอยู่ในเมืองน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นวัน พักผ่อนของครอบครัว แม่ลูก อ๋อ jättefin ลูกอ่ะลีน่าวาดอะไรให้แม่ <laughs> โอ้ Mother Day บ่ลูก นี่ค่ะ ริมนี้เป็นร้านของอิเคียนี่ค่ะ ริมนี้เนาะจ้ะ ซื้อของใหม่เข้าบ้าน แล้วก็ อาหารของเราอาหารของแม่ มีผักด้วย มี29อันนี้ผักคะน้า32นี่ค่ะ อันนี้เป็นร้านของเอเชียนอกจากโซนนี้ร้านของเอเชีย ส่วนนี้ก็เป็นร้าน H&M H&M เนาะจ้ะนี่ ได้คนละ2ชุดนี่ ของใหม่หมดแล้วก็ผักสดพี่น้องสดมากเลย จะได้กินละ โอ้ยเมื่อยพี่น้องเมื่อยคัก ตุ๊กตา ตุ๊กตาไม่ได้จ้ะนี่ ซื้อให้อายกับน้องเขาตุ๊กตาไม่ เอาไปพกผ้าจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ก็ผ้าปู ผ้าห่มปลอกผ้าห่มแล้วก็ปลอกผ้าห่มแล้วก็ เป็นนะปลอกหมอนด้วยค่ะ กับผ้าเช็ดมือแล้วก็นาฬิกาค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ สำเร็จเรียบร้อยสำหรับวันนี้แม่ต่ายขอพักผ่อนพาลูก อาบน้ำเนาะจ้ะเนาะเมื่อยหลายโอเคค่ะพี่น้องค่ะจังไดจังเจอกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายครับ ว้าว beautiful เลยลูก
Yeah.
Like it?
Yes.
ว้าว ให้ดูลูก จ้ะ โอ้หล่อจังเลยครับ
I like these too.
You like it?
Yes.
Yeah.
I like these too.
Ställa upp Nina. Man tittar roligtลูก ว้าว Snurra. ว้าวหนูสวยจังเลย You like it?
Yeah.
Ja. Gillar du det? You like it?
Yeah.
Snurra?
Mm.
Åh, så fin. Gillar du det?
Mm.
Mm. Dun, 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 dun.